เจอแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ คืนนี้เห็นแล้วครับ นี่ครับ สามดอก นี่อีกครับ หนึ่งดอก แล้วก็พุ้นอีกครับ หนึ่งดอกครับพี่น้อง สวัสดียามค่ำคืนครับ มื้อนี้บ่าวสิทธิ์ได้มาก้านเห็ดอีกมื้อนึงครับพี่น้อง มาสองคนกับสาวเจี๊ยบครับมื้อนี้ มาพร้อมกันกับสาวเจี๊ยบครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้บ่าวสิทธิ์กับสาวเจี๊ยบเก็บครับพี่น้อง
เจี๊ยบก็บ่ถนัดเด้อค่ะ บ่ถนัดคือบ่าวสิทธิ์เด้อ เจี๊ยบก็จักสิเก็บแบบใดมันให้สิงาม เฮ็ดบ่เป็นแล้วเด้อพ่อ เก็บบ่เป็นคือพ่อเด้อ
จิ้มโลด ถืกหยังก็จิ้มเอา ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้
คำแฮงก็คือสิบ่ได้อันนั้นเนาะ คือสิบ่ได้ถ่ายปานใดดอก เก็บแล้วพ่อมา
มื้อนี้บ่าวสิทธิ์ก็เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วพี่น้อง นี่ครับ มีบางส่วนที่เก็บมาก่อนแล้วครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ แต่ก่อนสองคืนก่อนนะบ่าวสิทธิ์มาผู้เดียว มื้อนี้มาสองครับ
<laughs>
คลิปนี้ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง
เป็นบ่าวสิทธิ์มาก้านนี่สาวเจี๊ยบก็ปวดนำนะ
ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามให้บ่าวสิทธิ์ผู้นี้นำนะครับ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆดีๆออกมาครับพี่น้อง
โอ้ย ลึกแท้
มันออกเลิกก็ได้แต่ตีนก็เอา ที่เขาบ่ได้หยัง แต่ว่ามื้อนี้บ่าวสิทธิ์มากลางคืนอีกมื้อนึงก็ โอ้ย คนหลายครับพี่น้อง มาตอนนี้หันกลางคืนกับกลางเว็นนี่พอๆกันครับคน เอาแต่ดอกมาโลด บ่ได้ก็บ่เอา
เสียดายมัน
นี่อีกดอกหนึงครับ เหยียบดอกพุ่นเด้อ
ออกเป็นเลยครับ
จิ้มใกล้ๆนะ
ขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสาวเจี๊ยบบ่คล่องคือบ่าวชิดก็ได้
ยุงก็หลายๆ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ของสาวเจี๊ยบก็ได้มาอยู่นี่บางส่วนนี่ครับ เป็นดอกบานครับ ซองกระยังมื้อนี้สิเต็มบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ
บ่เต็มก็ได้ดอกของสาวเจี๊ยบ นี่มันก็บ่อยากแข็ง เป็นเลย เห็นคนเก็บบ่เป็นเก็บเลย
ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ ฝนก็ตกพร้อม ฝนก็เริ่มตกแล้ว ลงไว้ เจออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้องนี่ อย่าส่องใส่ดอกเห็ด ส่องออกข้าง นี่ครับ
สาวเจี๊ยบก็เก็บก็บ่เป็นเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บเห็ดท่ามกลางสายฝนเด้อมื้อนี้ บ่ต้องออกคักปานนั้น ใส่ไว้เลย
ดอกบานก็ใหญ่เถอะพี่น้องเอ้ย งามงาม
ไป พี่น้อง สี่ดอกครับ เจออีกแล้วสี่ดอกครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บแล้วบาดนี้ นี่อีกไข่หนึ่งครับ สวยๆ ดอกน้อยครับ โอ้ ออกหม่องละดอกมื้อนี้พี่น้อง สองดอกครับ โอ้ นี่เกิดขนาดสองดอกนี่ กระเด็นเลยหวา โอ้ ยุงก็หลายหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกพร้อมยุงพร้อม นี่อีกหนึ่งไข่ครับ มีอีกบ่ ไข่เดียว นี่อีกสองดอกสวยๆ ครับพี่น้อง โอ้ คู่แฝดสวยๆ ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ
นี่ดิ พวกนี้ สิเขาเก็บตัวนี้ดอกบานสิ
เดี๋ยว นี่
สิ
นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ฝ่ามือสาวเจี๊ยบ เต็มฝ่ามือเลย
พิลึกอยู่ดอกนี่
เต็มฝ่ามือเลย
ไป นี่อีกพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่อีกสองดอกนี่ สองดอกสวยๆ เอาเก็บ
ขึ้นมาภาพสองแฝด
ฟ้าก็เริ่มฮ้องแฮงแล้ว โอ้ยเนาะ สิได้เก็บเห็ดอยู่บ่ สิได้ถ่ายต่อบ่ได้ถ่ายต่อก็ลุ้นไปนำกันแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
สิจบไว้เท่านี้เลยสิไปต่อ
นี่ก็ได้ นี่ นี่ดอกบานนี่ เอาตัวดอกงามอย่างเดียว ดอกตัวคิดเหียนนะ อันนั้นไว้
ไว้ทำพันธุ์ติ
โอ้ย เจอแล้วพี่น้อง มึงดู นี่ครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ นี่อีกครับ สามดอกสวยๆ เลย เบิ่งพี่น้อง สามดอกงามๆ เลยนี่ โอ้ย นี่ แล้วก็นี่อีกครับ นี่พี่น้อง ก็นี่อีก นี่ นี่ดอกน้อย แล้วก็นี่อีก โอ้โห นี่อีกสองดอกพี่น้อง
งามแท้เนาะ
อ้าว
โอ้ย ฟ้า
เอา ทำเวลา ทำเวลา โอ้ย ฟ้าฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ย ทำเวลาเลย สิได้ถ่ายต่อหรือสิได้เซาก็อยู่นี่ละพี่น้อง เพราะว่าบ่าวสิทธิ์ต้องไปหาถ้ำหลบแล้ว
บ่ซั่นบ่ได้ ฟ้าแฮง
อันนี้ก็ให้สาวเจี๊ยบเป็นคนเก็บ ก็มีเสียงนักร้องเสียงใสพร้อมได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง สาวเจี๊ยบเพิ่นสิเก็บอยู่พี่น้อง ดอกนี้ก็ได้ เอา บ่ต้องส่องไฟใส่เห็ดมึงดู เออ มึงเบิ่งบ่คัก
เอาดอกใหญ่ก่อน พี่น้อง ดอกเห็ด
ใหญ่อีหลีดอกนี่
ขอโชว์เลยเถอะ
สุดยอดความใหญ่แล้ว
คักเนาะ โอ้
ใส่หันมามึงกำมึงดู ป้า นี่ความใหญ่ของดอกเนาะนี่ เก็บ
ดอกที่สอง ดอกที่สองก็รองลงมา
ยุงก็หลายหลาย อู้ย พิลึกแล้วยุง ฝนสิตกแล้วเว้ยนี่
ดอกที่สาม
สภาพอากาศแปรปรวน
อยู่ในใบตอง โอ้ นี่จักดอกหัวเบา
นี่นะ สอง อ๋อ สองดอก
สองดอกเด้อ
สองดอก
ดีในใบตองดอกนี้
ส่องไฟออกดู มันบ่เห็นนี่ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใด บ่าวซิดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกผู้ทุกคนนำเด้อ FC ทุกท่านครับ ทั้งในและต่างประเทศครับ นี่ดอกบานครับพี่น้อง ดอกจูม นี่เป็นดอกบานครับ ดอกบาน
ดอกบานก็งามงาม
เอาแต่ตีนมาโลด บ้อมมันบ่เอาก็ได้ บ้อมมันเอาไว้โลด เพราะว่าเอาไปมันก็คือเก่านะ บ้อมมัน หัก ต้องแยกชิ้นส่วนได้แบบนี้พี่น้อง ถ้าบ่แยกชิ้นส่วนเวลาเอาไปแล้วมันมุ่น มันเละ ไป ดอกเดียว หัวไฟเบิดแล้ว โอ้ย เออ มีแต่สองดอกนี่เนาะ ตั้งไว้ก่อน เนาะ
เห็นไหม
เอ๊ะ บ่ พี่น้อง อึ่ง
พี่น้องนี่ มาหาเห็ดก็ได้ เห็นอึ่งพร้อมหันไปแล้ว
อย่ามัน อึ่ง อย่ามัน โอ้ ดอกน้อย เอา ดอกน้อยก็เอา สามดอก โอ้ นี่อีก มีอีกดอกหนึ่ง แล้วก็นี่อีกสองดอก นี่อีกสองดอก ว่ามันเกิดเลิกเนาะ จนเต็มกระยังแล้ว ลูกของสาวเจี๊ยบสิเต็มกระยังละ
สวยเลยพี่น้อง
ของบ่าวสิทธิ์หั้นบ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง
คือยังคนละไซส์
บ่เต็มมื้อนี้หา ได้ครึ่งอยู่บ่
ขึ้นลึก ออกลงลึกขนาด ฮากเพิ่นอยู่ลึกขนาด ดินมันซุ่มอยู่เนาะ
แมงเม่าออกอีกแล้ว
ค่ะ
เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นดูดอกนี่
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
โอ้ ความใหญ่ของดอกครับ สองดอก พู้นอีกดอกหนึ่งโห อ๋อ ดอกใหญ่ดี เอ้า เก็บ
เก็บโชว์เลยค่ะ ความใหญ่พี่น้องเฮ้ย ดอกเดียวนี่ก็แกงอิ่มผู้เดียวนี่ กินผู้เดียวอิ่มเลยนี่ ดอกเดียวนี่
ใหญ่อยู่ดอกเนาะ
โชว์เลยพี่น้อง
เอาใส่
จะจะ สิได้เห็นจะจะ มันคือมักอยู่ในป่าแบบนี้ ดอกใหญ่ๆ เนาะ
อ้าว หม่องมันเคยออกเนาะ
บอกว่าเขาเป็นป่าดินแบบนี้มันออกดอกง่าย
อีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดเลยหมู่นี่ บ้า เฮ้ย สุดยอด สุดยอดพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็นี่อีกเด้อ เอ้า เขี่ยถิ่มอีกดอกนึง นี่ครับ แม่นหมดเดี๋ยวนี้ นี่ แจ้งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว ที่บ่าวสิทธิ์มาก้านมื้อนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วครับ นี่ฮะ เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้า มันสีเหลืองได้นี่เนาะ ละโงกเหลือง สีเหลืองได้นี่ เอ้า นี่ก็แม่น โอ้ น่ะ ต้นน่ะ มองไฟส่องฮะ โอ้ย คนหลายเด้ คนมาแล้วบาดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่ นี่ก็แม่น นี่ก็ใช่ นี่ครับ มีอีกครับ นี่ดอก นี่อีก โอ้ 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 อ่าฮะ บ่เห็นคักเลย โธ่ นี่ หมู่เดียว อ้า ว้าโธ่ โอ้ พี่น้องนี่ นี่นะครับ โอ้ หมู่เดียวเก็บยังบ่เบิดเนาะ ละโงกเหลือง <laughs> นะ อ๋อ โถ บ่าวสิทธิ์ว่าเป็นสีละโงกขาว บ่แม่นพี่น้องเอ้ย เนาะ ใส่กระยังนะ โถ คนก็เริ่มหลั่งมาแล้ว โอ้ย ยุงก็กระได กัดหมดเนาะยุงนี่ ดอกน้อยก็เอา งานของมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ ว่ามื้อนี้มาก้านสองคนกับสาวเจี๊ยบครับ ได้ประมาณนี้แหละครับมื้อนี้ ก็บ่หลายปานใดครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ สุผู้สุคนที่ติดตามและเข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวสิทธิ์ครับ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ